สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 4 ล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก 4 ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU101 ครับ รหัสคัสซี BU101 รหัสเครื่องยนต์ 14B 115 แรงม้ารถห้างแท้ปี 39 จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ สามารถโอนย้ายได้ทุกจังหวัดครับ หัวภายในครบสมบูรณ์ครับ ระบบแอร์มีช่วงล่างดีครับ ช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังเพลาลอยคัสซีสวยเดิมตลอดเส้น กระบะบรรทุกช่วงยาว 3 เมตร เปิดได้ 3 ด้านครับ รถขับดีวิ่งดีครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถ 4 ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลาไว้ใช้งาน คันนี้ 115 แรงราคาเบาๆครับ 175,000 บาท 175,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ